สวัสดีครับแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ มายามดึกหน่อยนะครับ วันที่เสาร์ที่ 2 เมษายน 2563 ครับ 21:56 น.ครับ วันนี้นะครับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เป็นวันคล้ายวันถึงแก่อสัญกรรมของท่านปรีดี พนมยงค์นะครับ ซึ่งผมนำข้อมูลนี้มาจากแฟนเพจ 120 ปีชาตกาลปรีดี พนมยงค์ เรามาร่วมรำลึกท่านปรีดี พนมยงค์ กันหน่อยนะครับในวันนี้เป็นวันคล้ายอสัญกรรมของท่านครับ เรามา ตรงนี้ก็คือ อันนี้เป็นข้อเขียนนะครับ แต่ผมเห็นอันนึงด้านบนครับ ด้านบนซึ่ง นี่ครับนี่ฮะนี่ฮะ นี่ครับ12 ชั่วโมงที่แล้วครับ อนุสรณ์สถานปรีดี พนมยงค์จังหวัดอยุธยานะครับ เมื่อนายปรีดี พนมยงค์ถึงแก่อสัญกรรม บนโต๊ะทำงานที่บ้านอองโตนี่ ชานกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2526 ครับ รวมอายุ 82 ปี11 เดือน 21 วันนะครับ ต่อมาก็มีการตั้งมูลนิธิปรีดี พนมยงค์ขึ้นสานต่อเจตนารมณ์ของนายปรีดี ผลงานหนึ่งของมูลนิธิปรีดีก็คือการจัดสร้างอนุสรณ์สถานปรีดี พนมยงค์ ขึ้นใกล้ๆกับวัดพนมยงค์ อันเป็น วัดประจำตระกูลของท่านและเป็นบริเวณที่ท่านเกิด แพริมน้ำครับ อนุสรณ์สถาน แห่งนี้เปิดทำการเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2529 ต่อมามูลนิธิปรีดีได้มอบอนุสรณ์สถานให้อยู่ภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ จนปัจจุบันอนุสรณ์สถานดังกล่าวทรุดโทรมไปตามกาลสมัย เพื่อสืบทอดรักษาและต่อยอดเรื่องราวแรงบันดาลใจของนายปรีดีสู่อนุชนรุ่นหลังได้มีการ บูรณะนะครับก็ ร่วมบริจาคกันได้นะครับนี่ฮะอันนี้ก็เป็นภาพ ในงานพิธีศพของท่านที่ ฝรั่งเศสนะครับ ดร.ปรีดีเสียชีวิต ถึงแก่อสัญกรรม ท่านออกจากเมืองไทย ไปตั้งแต่ 2492 จนแล้วก็ไม่ได้กลับประเทศไทยอีกเลยนะครับอยู่เมืองจีน 21 ปีครับ อยู่จีน 21 ปี เดี๋ยวผมบวกลบคูณหารดูก่อน 2526 ลบ 2492 ทำไมครับ2526ลบ2492ท่านปรีดีออกจากประเทศไทยไป34ปีครับ34ปี และไม่ได้กลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกเลยนะครับ ได้ก็กลับมาเฉพาะอัฐิ ของท่านนะครับ ถึงแก่อสัญกรรม ไปแล้ว37ปีครับ อันนี้เป็น โต๊ะทำงานของท่านปรีดีนะครับแล้วก็ มาดูคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ มาดูคอนเทนต์ ตรงนี้บอกว่า อันนี้โพสต์เมื่อ23ชั่วโมงที่แล้วครับ ตลอดระยะเวลา54ปี ที่ข้าพเจ้าใช้ชีวิต ร่วมชีวิตกับนายปรีดี พนมยงค์นั้นเราได้อยู่ด้วยความเข้าใจและ เห็นใจซึ่งกันและกัน แม้ว่าเหตุการณ์บ้านเมือง ทำให้เราต้องแยกกันอยู่บางขณะแต่ในที่สุดเราก็กลับมาใช้ มาอยู่ร่วมกันในบั้นปลายชีวิตจนเธอได้จากไปตามกฎธรรมชาติ ท่านผู้หญิงพูนสุขเขียนว่าเธอเป็นคู่ชีวิตและมิตรที่ซื่อสัตย์ ไม่ว่าเราจะอยู่ ใกล้หรือไกลกันเธอเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ โดยไม่หยุดยั้งเป็นตัวอย่าง ในความเป็นอยู่แบบสมถะเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อบำเพ็ญชีวิต ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรับใช้ประเทศชาติด้วยความเสียสละ และมีความกตัญญูต่อผู้มีคุณ ถึงคราวเคราะห์กรรมก็ไม่หวั่นไหว ได้อาศัยหลักธรรมของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งโดยยึดถือพุทธสุภาษิต ธัมโมหเวรักขติธรรมจารี คือธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม แม้อายุของเธอจะเข้าสู่ปัจฉิมวัย สมควรที่จะได้พักผ่อนเยี่ยงผู้สูงอายุ แต่เนื่องจากเธอเป็นคนขยันไม่ปล่อยเวลา และใช้ความรู้วิชาเรียนมา รวมทั้งประสบการณ์ที่ผ่านพบ สูญเสียไปโดยไร้ประโยชน์เธอจึงใช้เวลา ไปในการค้นศึกษาค้นหาความรู้ ทุกแขนง ติดตามเหตุการณ์ของโลกเป็นประจำอยู่จนวาระสุดท้าย ข้อเขียนของเธอมีมากมาย หลายประเภท ซึ่งได้นำไปตีพิมพ์เผยแพร่ แล้วบางส่วน เธอเน้นหนักในการอบรม ข้าพเจ้าและลูกๆให้ยึดถือหลักสังคมที่เป็น คือสังคมที่ปราศจากการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน และในการศึกษาความรู้ทั่วไปต้องทำตนให้ปราศจากอุปทานและกิเลส จึงจะรับเอาสิ่งที่เป็นสัจจะ ตามภาวะวิสัย รูปธรรมที่ประจักษ์ได้ ท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ 2 พฤษภาคม 2529 ครับที่มา ของเรื่องก็คือหนังสือ รำลึก แห่งความทรงจำครับ นี่ครับก็คือ วันนี้ก็ <coughs> ผมก็ถือโอกาส ร่วมรำลึกถึงท่านด้วยนะครับ อาจจะมายามดึกนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะรีวิวหนังสือ ท่านปรีดีแต่รอไว้วันที่ 12 ดีกว่านะครับ12 พฤษภาคม ซึ่งก็จะเป็นวันครบรอบ 120 ปี ของท่านปรีดี พนมยงค์นะครับ ครับก็ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับแล้วก็ขอรำลึกถึงท่านปรีดี พนมยงค์ รัฐบุรุษของประเทศไทย นะครับผู้อภิวัต 2475 นำประชาธิปไตย มาสู่ประเทศไทยครับ 2 พฤษภาคม 2563 นะครับ ก็เป็นเวลา 30 ถ้านับดูนะครับ เป็นเวลา 37 ปีนะครับ 37 ปีที่ ท่านปรีดีได้ ถึงแก่อสัญกรรม แล้วก็ไม่มีโอกาสได้กลับมา ประเทศไทยอีกเลยครับ แต่คุณงามความดีของท่าน ที่มีคุณูปการต่อประเทศไทยก็ยังอยู่ในความทรงจำ และก็อยู่ใน ลูกศิษย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทุกคน รวมถึง ผู้ที่รักและชื่นชมในระบอบประชาธิปไตย นี่คือบุคคลที่ ให้ประชาธิปไตย กับพวกเรา มาตั้งแต่ต้นนะครับ 24 มิถุนายน 2475 และเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรก ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านและก็ร่วมรำลึกถึงท่านปรีดี พนมยงค์วันนี้นะครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ